ป๋าไพวงษ์คำพูดถึงแมทภีรนีย์หลังจับมือไฮโซ จากกรณีที่เพจที่ใช้ชื่อได้เผยคำใบ้ดาราตัวมอม้า คือมือที่สามทำรักล่ม ระหว่างไฮโซโพกและอ้ำพัชราภานั้น โดยเพจดังกล่าวได้ระบุข้อความว่า นางเอกมือที่สามมอม้า ซุปตาเบอร์หนึ่ง พากันไปเที่ยวโคราช นางเอกต่างช่องเจอเลยโทรบอกซุปตาเบอร์หนึ่ง นางเอกที่ถ่ายโฆษณากับซุปตาชิ้นแรก ซึ่งก็ได้โยงไปที่นางเอกสาว แมทภีรนีย์คงไทย เมื่อถูกโยงว่าเป็นมือที่สาม ระหว่างอ้ำพัชราภา กับพกประธานวงศ์ ทั้งนี้ยังมีคนเมาส์กันสนั่นว่า เห็นสาวแมทจับมือกับหนุ่มพกในงานปีใหม่ ล่าสุดสำนักข่าวชื่อดังได้ติดต่อไปที่ผู้จัดการส่วนตัวของสาวแมทภีรนีย์ โดยผู้จัดการได้บอกว่า อย่างแรกกวางยืนยันว่าแมทไม่ใช่มือที่สามค่ะ คิดอยู่แล้วว่าจะต้องโยงเกี่ยวกับเรื่องนี้แน่นอน แล้วตอบตรงนี้เลยว่าแมทไม่ใช่มือที่สามของพี่พกกับพี่อ้ำแน่นอน ความสัมพันธ์ระหว่างแมทกับพี่สงกรานต์ก็ยังดีกันอยู่ เมื่อวันก่อนแมทก็ขึ้นไปดูร้านไอศครีมที่พี่สงกรานต์ทำให้อยู่เลย เห็นข่าวที่เกิดขึ้นแล้วยอมรับว่าได้เจอกับพี่พกจริงในวันปีใหม่ เป็นงานปาร์ตี้ ซึ่งทุกคนก็ไปกันหมด และต้องบอกว่าแมทเขารู้จักกับพี่พกมานานแล้ว ก็มีการเข้าไปทักทายพูดคุยกันเป็นธรรมดา วันนั้นกวางอยู่กับแมทตลอด รู้ว่าเหตุการณ์วันนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วที่บอกว่าไปเจอกันที่โคราชไม่ใช่เลย เขาเจอกันที่กรุงเทพวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวา ซึ่งแมทไม่ได้ไปตั้งแต่ช่วงต้นงาน แมทไปช่วงหลังๆแล้ว ถามเรื่องข่าวว่ามีการจับมือกันจริงไหม ยอมรับว่ามีการจับมือกันจริง เพราะมันเป็นงานปาร์ตี้ มีการเต้นจับมือทักทาย แต่ไม่ได้มากกว่าพี่น้องแน่นอน ตอนที่มีข่าวเรื่องพี่อ้ำกับพี่พกวันแรกๆ แมทก็เริ่มไม่สบายใจ กลัวว่าจะโดนโยง เพราะว่าในงานวันนั้นก็มีคนเห็นเยอะ แต่กวางกล้ายืนยันว่าแมทไม่ได้เป็นมือที่สามแน่นอนค่ะ วันแรกๆที่มีข่าวอ้ำกับพกนั้น แมทก็ไม่สบายใจกลัวว่าจะโดนโยง เพราะวันนั้นมีคนเห็นเยอะ ไม่รู้มาก่อนว่าอ้ำกับพกมีปัญหากัน รู้ข่าวก็ตกใจ แมทสภาพจิตใจไม่ดีเลย โดยมดดำยังกล่าวอีกว่า เจอมากับตัว แมทก็ยังอยู่กับพ่อแม่สงกรานต์ อันนี้เจอมากับตา ทักแมทเป็นไง มันบอก เดี๋ยวกอดหนูปุ๊บ พี่ก็ไปเล่าข่าวหนู ฉันถึงไม่อยากอ่านข่าวดาราแล้ว แมทบอกเดี๋ยวกอดเห็นใจหนู พี่ก็ไปอ่านข่าว คราวนี้แมทเครียด ถามมันเครียดไหม เห็นมันนั่งเล่นโทรศัพท์ พ่อสงกรานต์ก็บอกว่าคนนี้ป๋ารัก